เหรอมันเปียกแล้วเหรอลูก
อันนี้ไม่มันไม่เสียอาดแล้ว
โอ้ไม่สะอาดแล้วเดี๋ยวเอาไปซักดีกว่าเนาะ เอาไปซักดีกว่าเนาะ
อ้าวทำไมล้มมันติดตรงไหนอ่ะ
ไหนอะ
ทำไมโอ๊ยทำไมล้มเนี่ย ทำไมล้มเนี่ยทำไมพ่อแม่เอามาด้วยอ่ะ
ไหนอะ
ทำไมพ่อแม่เอามาด้วยอ่ะ
เหรอ
ทำไมพ่อเอาต่ออ่ะ
โอ้พ่อถอดเหรอโอ้เดี๋ยวพ่อมาถามพ่อสิ พ่อทำไมเอาล้อมาไว้ตรงนี้อ่ะถามพ่อสิ
ยุงยุงยุงมาต่อนะ
เหรอยุง
ปิ้ว
<laughs>
ต้องเจอเครื่องบินที่ยังดูทงต้อง ลงมาใส่หัวแสงนะ
เหรอ
เสียงกลัวมากเลยอ่ะ
เออเส้นกลัวมากเลยเหรอลูก
เสียงกลัวนี้อันนี้มันยกไม่ได้อ่ะ
มันยกไม่ได้ใช่ไหม
มันยกไม่ได้
มันยกไม่ได้
มันมันมีเอาย่าละ
เหรอ
อันนี้ยกไม่ได้อ่ะนี่มันสูงอ่ะ
โอ้มันยกไม่ได้โอ้มันสูงใช่ไหม
ที่ชนหลับไปแล้ว
แล้วถอยหลัง
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไป
ไปไหนครับ
เราไปตรงโน้น
โอ้ไปตรงโน้นไปทำอะไรตรงโน้นน่ะ
เราไปดู เราเราไปดูขึ้นน้ำน้ำเต้าหู้
โอ้น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้มันต้องไปตลาดสิ
อันเนี้ย ถนนมันก็เขาทำมาเขาทำมา เขาทำไม่รู้
โอ้ใครทำไม่รู้อ่ะเนาะ เขาทำได้ดีไหมลูก เขาทำดีไหมอ่ะ
เขาทำสิอ่ะ
โอ้
ช่วยช่วยทำ
เหรอ
อันเส้นช่วยทำต้องต้องต้อง
อืม ลูก
ให้ดีๆเนาะ
เออลูกทำเป็นไหมอ่ะ
เราทำเป็นครับ
ทำเป็นเหรอ
เราไปกันเถอะ
อืมไปกันเถิด
โอ้ย ทีเรือละ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเริ่มเครื่องแบนเลย
โอ้ล้อเครื่องแบนเลยเหรอ
แล้วเครื่องแบนเนี่ย
แบนเลยมันไปได้ไหมอ่ะต้องเอาไปต้องเอาไปสูดลมก่อนไหม
จุบลงก่อนเนาะ
อืมไปสูดลมที่ไหนที่ปั๊มน้ำมันเหรอ
ที่บ้านมาไม่ใช่ไปวันวันวันอาจจะวันนี้อาจจะไปที่ลุงโน่นน่ะที่โน่นน่ะ
เหรอ
อาจารย์ยันไปด้วยอ่ะ
เอาจักรยานไปด้วย
อันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันใหญ่
อันนี้มันใหญ่
อันนี้ไปไม่ได้หรอก
นี่ไปไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ยกไม่ได้อ่ะอันนี้อันเดี๋ยวมันคว่ำอันนี้
อืม โอ้เดี๋ยวมันคว่ำใช่ไหมลูก
เดินโดดตัวแอบไปแล้วนะ
เหรอ
ไปนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวลูกลงบันบาลานนะ
เหรอ
มันอยู่ซึ่งเอากอดพ่อหัวแน่ๆนะ
เออเส้นกบผ้าห่มแน่นๆเลยใช่ไหม
แล้วอนเดี๋ยวนอนนอนที่โรงพยาบาลปลีนะ
เออนอนที่โรงพยาบาลปริ้นเหรอลูก
เดี๋ยวเอาผ้าห่มกรอบเนาะ
อืมเอาผ้าห่มให้ลูกเซ้งกอดแน่นๆเลยเนาะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาขนมกินเนาะ
อืมเอาขนมกินด้วย
เดี๋ยวเอา candy ให้ลูกใส่เอาเยอะๆเลยเนาะ
เออเอา candy เยอะๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาเอาแซนด์วิช
เออ
ให้ด้วยเอาขนมให้ด้วย
เอาเอา เออเอาขนมเอาแซนด์วิชเอา candy เยอะๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปถึงเราแล้วถึงบ้าน หมอว่าไม่ทำแล้ว
อืม
ไม่ต้องรอด้วยล่ะ
เหรออันนั้นคือรถเป็ดไม่ใช่เหรอลูก
รถแต่มีรถกระบะฝนนะ
อืม อ่า
รถกระบะฝนใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เราจะไปบอกลงไปกันนะคะ
ครับ
โอ้อันนี้มันถนนมันแดงมากเลยอ่ะ
เหรอ
ถนนมันแดงด้วยเลยอ่ะ
โอ้เหรอ
เป็นไปเลยอ่ะ
อืมแล้วลูกเซ้งไปโรงเรียนมีเพื่อนไหมอ่ะ
มีเพื่อนครับเพื่อนไม่บีครับ
เหรอ เหรอแล้วเล่นกับเพื่อนสนุกไหมครับ
ไม่บีดไม่บิดพลิก
เหรอแล้วเล่นกับเพื่อนสนุกไหม
เอาไม่ ไม่บิดตรงนี้
แล้วเพื่อนบิดตรงไหนอ่ะ
เอาไม่บิดเนาะ
ไม่บิดเหรอ
เขาเอาทาทาหมดแล้ว
โอ้เข้าทาทาหมดแล้ว
เขาเอาไปฉี่แล้ว
เหรอ แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมอ่ะ
ไม่ไป
พรุ่งนี้ไม่ไปเหรอ
วันนี้มันสาว
โอ้วันนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
เอานอนนอนเดี๋ยวเราไป ไปตลาดกันเนาะ
เออเราไปตลาดก่อนเหรอ
หนูเข้ามันไปโรงแรมแล้ว
แล้วเขาปิดโรงเรียนแล้วเหรอแล้ววันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอะไร
เอาเข้าวงสุเขาว่ามัน โรงเรียนมันปิดแล้ว
เออเขาว่าโรงเรียนมันปิดแล้วก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
แล้วคำบอกว่ามันถึงนี่หรอครับ
เหรอแล้วโรงเรียนจะเปิดอีกเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่
อ่าโรงเรียนเปิดวันจันทร์ใช่ไหม
เป็นวันจันทร์ใช่ไหม
อืม
พ่อก็พาไปแซ่แซ่แล้วไม่ลงให้แล้ว
เออไม่ร้องไห้แล้วเหรอเก่งแล้วเหรอ
ยังแล้ว
เออเก่งแล้วจริงด้วยแล้วโตหรือยัง
เขา เอาทำไมเขาจะอาจจะเลยเนี่ย
อืมเขาไม่อยู่แล้วอ่ะลูก
เขา เอาเขากลับบ้านแล้ว
เขาไปทำงานครับ
เอาเขาเอาเขาไปทำงานครับ
ใช่เขาไปทำงานเขาล็อกประตูแล้ว
วันนี้เขาไปไม่ได้
อืมไปไม่ได้
เขา
อ่ะ
อยู่นี่
ใช่
ไม่ออกมายกพื้นมาแล้วอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ลงไม่มาเอาอ่ะ ทำไมไม่มาเอา ไม่ไม่เอาอ่า
ว่าลูกเซ้งเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวฉันต้องมาเราฉันต้องซื้อของเล่นเยอะแยะให้เลยอย่างนี้ไง ที่เมื่อวานเราไปแล้วลูกเซ้งบอกว่าโอ้อันนั้นรังต้องหรือเปล่าแน่ ใช่ไหม ที่เมื่อวานลูกเห็นน่ะ เออแล้วแล้ว เออ หรอ หรอฉันเห็นยังกูนอนหรอ
แล้วก็พ่อ แล้วก็มาบอกก็มาถึงไปที่ที่ก้วมน้ำเลยอ่ะ
เอาหรอแล้วลูกเซ้งเห็นตั้งต้องไหม
เออวันนี้ วันนี้
หรอ
ต้องมาถึงที่โรงเรียน
อ๋อหรอแล้วตอนนี้ตั้งต้องอยู่ไหนอะลูก ตั้งต้องอยู่ไหนอะตั้งต้องอยู่กรุงเทพหรอ ใช่ไหม ตั้งต้องบอกลูกเซ้งว่าตั้งต้องอยู่กรุงเทพใช่ไหม ตั้งต้องไปกรุงเทพใช่ไหม ตั้งต้องบอกงั้นใช่ไหมลูก <laughs> เว้ย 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 อืม โอ้รถอะไรน่ะรถดับเพลิงลูกน่ะทำไมลูกเอาออกอย่างนั้นน่ะ
วันนี้ลูกเจ๊ถึงบ้านฉันก็เอาออกเลยอ่ะ
เหรอถึงบ้านก็เอาออกเลยเหรอ
เออไม่ว่าลูกแฟงเราไปซื้อใครรถที่สวยๆอ่ะ
รถที่สวยๆเหรอลูก
ไปซื้อสีสีฟ้าเดี๋ยวลูกเจ๊ก็ทาทา
เอาเหรอ
วันนี้ลูกเจ๊ไปซื้อเดินเดินเดินเราไปโรงเรียนที่นู่นน่ะ
เอาเหรอ
พายนู่นน่ะ
อืมพาไปโน่นเลยเหรอลูก
เอาเอาพ่อเอารถเก๋งไปจอดตรงโน้นน่ะ
อืมพ่อเอารถเก๋งไปจอดตรงโน้น
ฉันก็ไม่เห็น
โอ้ฉันก็ไม่เห็น
ฉันจะไปซื้อรถน่ะ
โอ้ฉันจะไปซื้อรถเหรอลูก
วันนี้ ไปซื้อรถแม่คอใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ไปซื้อที่ไหนครับ
วันนี้พ่อพาไปโน่น
โอ้นมนมหกแล้วลูก <laughs> กินให้หมดก่อน แรงหมด มีแต่รถเต็มบ้านไปหมดเลย กลับจากโรงเรียนแล้วถอดเลย ถอดแพมเพิร์สด้วย อืม ถอดกางเกงก่อนสิลูก เซ้งฉี่ใสยัง
ยังไม่ฉี่
แล้วยังไม่ฉี่ จริงเหรอ แพมเพิร์สยังไม่เปียกเหรอ
เสือ
เหรอ อุ้ย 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 ถอดเสร็จแล้ว
เสื้อแสง
เอาถอดเสื้อให้เซ้งหน่อย
เสื้อแสง
ครับ
อย่างนี้ด้วยลูก
<laughs>
ให้แม่ด้วย
เย้ เก่งมากเลย อืม
เชิญอย่างนี้โชว์สองนิ้ว
<laughs> ไปโอ้เก่งมากเลย จะไปโรงเรียนแล้ว
ไปลูกเข้า เข้า
จะไปโรงเรียนแล้ว
ไป ไปเลย
บ๊ายบาย
บายบายแม่บาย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 หางไป
บ๊ายบาย
ปิดประตูแล้วนะ วัดเนี้ยวเดี๋ยวนี้